อ่ะเจอเลยครับพี่น้อง กว่าจะเดินเข้ามาถึง เกือบเป็นกิโลครับ โอ้ นาแต่ละวิ่งนี่เจ็ดแปดไร่ วิชาญการช่างครับคันนี้ ตรงเล็กๆกระทัดรัด ครับมาดูหน่อยว่าเขาจะจ้วนไหม โอ้แต่พี่โชเฟอร์นี่ น่าจะเน้นคุณภาพนะผมว่า เรื่อยๆครับ โอ้แกไม่กลางรอกลางร่มเลยนะ ช่วงล่างนี่เล็กๆครับ โอ้ย้อนแสงกันนะพี่น้อง ขออภัยด้วยครับ โอ้เราจะไปฝั่งนู้นเลย จะตามมาไหมน้อง ผมอยู่ทางทิศเหนือหมู่บ้านนะครับตอนนี้อยู่โพนครก อำเภอท่าตูมครับ ตามติดชีวิตรถเกี่ยว โอ้คันนานี่รก มีแต่หญ้าเลย ชาวนาก็ ไม่น่าจะมาถึงคันนาได้หรอกเกี่ยวหญ้าให้วัวนี่ มันไกลเกินครับ อันนี้เครื่อง เจ โอ นะพี่น้อง ตัวเดินผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นแฮนด์ดันหรือเปล่า แต่ทรงมันเหมือนเหมือนกันอยู่ครับ โอ้ไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ดันเท่าไหร่นะ น้ำพุไหลดีมาก โอ้สะเทือนหน่อยด้วย โอ้ มาถ่ายคลิปแถวโพนโคกนี่ต้อง ฟิตร่างกายมาให้ดีนะ <laughs> น้ำมันใหญ่ครับ มีน้ำไหมพี่น้อง นาน้ำเยอะครับ วิชาญการช่าง Byช่างแมนครับทีมงานก้าวเจริญทรัพย์ มอน้ำมอนี่ ซ้อนกันนะพี่น้อง ผมจะไปอยู่ร่มนู้นดีกว่า ครับเดี๋ยวถ่ายตามคันนี้ก่อน โอ้เน้นคุณภาพครับนี่ ไม่เอาเร็วมากเกินไป พอดีพอดีครับ โอ้ มาตรฐาน อ่ะเดี๋ยวไปรอนะจุดในร่มดีกว่าพี่น้องโอ้ร้อนจัด เราจะไปใต้ร่มไม้เอา สวัสดีทักทาย เอฟ ซี โซนอำเภอท่าตูมนะครับ มีหรือเปล่าไม่รู้มีใครดูผมไหม <laughs> โอ้ หาร่มมอนครับ อ่ะผมได้อยู่ในร่มแล้วโอ้ก็ยังชั่ว พามาติดตามชมเรื่อยไปนะน้อง หลายๆค่ายหลายๆคันหลายๆอู่ ในช่องของผม ต้นมะม่วงเนี่ยมัน ให้ร่มเงาเย็นจริงๆนะ ผ่านจากตรงนี้ไปก็เป็นถนนใหญ่ครับเส้นสุรินทร์ร้อยเอ็ด หรือว่าท่าตูมสุวรรณภูมิ ออกจากจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็ประมาณสักกิโลกว่าครับถึงถนนใหญ่ รถเกี่ยวข้าววิชาญการช่าง ทีมงานก้าวเจริญทรัพย์ครับ โอ้ วิ่งนี่ สามสี่แถวนี่เต็มอุ้มนะพี่น้องหน้าแถวนี้ วิ่งนาใหญ่มาก ปลาเต็มนานะครับปลาเต็มสระเลย แถวนี้มีมือยิงไหมแถวนี้ อ่ะประมาณนี้นะพี่น้อง มาถ่ายให้ได้รับชมครับ อีกคันหนึ่งโซนฝั่งนี้ผมได้กี่คันแล้วนี่ผมถ่ายมาสี่ห้าคันแล้วนะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับที่เข้ามาติดตามรับชม ในคลิปของผม สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ